สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศนำเด้อจ้า มื้อนี้สี่พ่อลูกสิพามากิน
ไก่ FC
ไก่ KFC
กินไก่ KFC เพิ่นว่ามื้อนี้ครับแซ่บๆฟ้าหลังฝนครับมื้อนี้ฝนตกรอบเที่ยงรอบแลงก็พอดีฝนเซาก็พาพี่พาน้องมาเอาบรรยากาศงามๆครับทางหลังเป็นทุ่งไร่ทุ่งนา
หมอกตก หมอกตก
บ่มีหมอกนะครับ <laughs> มีแต่ฝนเม็ดใหญ่ๆครับฝนตกให้ไข่มดแดงตรงเพิ่นว่าฝนตกเดือน3เดือน4หนาวครับ
เฮากายบ่ส่ำใดแต่หนาวใจ
เป็นไดคือมิดอุ้ยชุยแท้บัดนี้ <laughs> แซ่บๆครับเบิ่ง
เม็ดไปซุย
บ่ได้ทอดเองครับมื้อนี้ซื้อเพิ่นมา อันนี้เขาเอิ้นหยังน้องวุ้น
เฟรนช์ฟราย
เฟรนช์ฟราย
ถูกต้องพ่อดำก็บ่จักดอกครับจักแม่นหยังก็บ่จักนี่
เฟรนช์ฟราย
แซ่บเพิ่นว่า ใส่กับน้ำจิ้มนำแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มาลงมือนำกันครับ เบิ่งพ่อดำเอาให้เดี๋ยวสิถือกันเผ็ด
เดี๋ยวเอื้อ
<laughs> นี่ครับตัวใหญ่ๆนี่ให้เด็กชายระเบิดเนาะครับเนาะเอาอยู่
เอา
เอาครับ โอ้วาย แซ่บครับ
น่าแล้ว
มาบัดนี้แซ่บๆนำพ่อดำเด้อ
นี่เราจัดแจ่ว
แจ่วหวดเลยบ่ เอาแจ่วหวดซะก่อนซะเนาะ นี่แหละครับเนี่ยมันบ่เคยกินก็กินบ่เป็น
เคยกินอยู่นะพ่อดำตอนลงกินลง
บ่เคยกินเทื่อนึงแล้วแม่นบ่
แม่นจ้ะ
คลิปอะ
มันก็กินอยู่แบบนี้
กันก็เคยกินอยู่แบบนี้
จิ้มแจ่วบ่
ตัวน้อยนี่กินได้เบิดทุกอย่างจ้ะ
อืม
มันคือบ่กรอบล่ะ มันคือบ่กรอบ
อยู่นานจ้ะ
ตอนนี้ไง
กว่าสิได้มากินแม่พ่อดำ
ปกติก็ได้หลายเติบครับน้องวุ้นลักกินมานำทาง <laughs> ไปส่งของให้พี่น้อง ส่งหอย
ทรงบักเขือเทศ
มีแต่ไข่หอย หอยขัว
ส่งมาเคยเห็น
คนจอยคือแต่จอดไงครับ ทำแผลแบบนี้ให้ยักโลกครับ
แซ่บๆแบบนี้ ให้พันโลกเลยจ้ะ
2,000 โล
กันให้บ้านโล
อืม
จิ้มน้ำจิ้มป่ะ
ฮะ กินแล้ว
น้ำจิ้มมันบ่เผ็ดดอก
น้ำจิ้มหวานครับ มีอย่างมัน โมเมนต์กลไกแล้วว่า <laughs> กลไกใน KFC ป่ะครับ
มันบ่มีดอกจ้ะ
แซ่บอยู่บ่
อืม
จักโลกว่ามื้อนี้
พันโลกรัม
พันโล
น้องกันระเบิดก็ให้พันโล
พ่อดำเด้
พ่อดำกับพันโลคือกันครับ
บอกแล้วของแซ่บแบบนี้
ไก่สีเดียวกันกับเสื้อเนาะ <laughs> เลยแนมบ่อยากเห็นพี่น้องว่าเอ้าเอาสีขาวมาใส่นี่
ดูหนัง
ใส่เสื้อมาผิดสี สีทอดไก่
ที่ทอดไก่ <laughs> ใส่เบิดสิเบิดแล้ว
นี่แหละ
พ่อดำใส่เสื้อสีเหลืองล่ะคือแพะเอ้ยคือพระ
<laughs> เคยบวชอยู่เอ้ย หำบ่ได้พอสิได้เป็นมหานำเพิ่นเนาะครับ
เอา
<laughs> บวชเรียนเขียนอ่านเพิ่นว่า น้ำจิ้มมัน
ว่าแต่เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บเดะนี่
แซ่บบ่ นี่ก็มีเฟรนช์ฟรายบ่น้องวุ้นว่าเอาบ่ระเบ้อ
แม่นไปกันน้ำ
ให้กัดนำก็กินนำกันนั่นแหละครับ ลงเนาะ นี่ เอา
มื้อนี้แซ่บเด้อพ่อดำ
ยื้อเอาโลดครับ
มื้อนี้กิน
มื้อใดน้องวุ้นสิบ่แซ่บนะ
FC
กิน FC แฮ่งแซ่บ
กองไอ้อุ่นก็มี
เดี๋ยวจักมื้อพ่อดำสิพาอัน
เอาครับ
อิหยังเกาะไปเที่ยวภูครับ
ผู้
ไปกินแกงผักหวาน
มา จริงเหรอผู้มโนรมบ่พ่อดำ
นี่ภูทางหลังเฮานี่ที่เคยไปดี
อ๋อ
กินแกงผักหวานครับ
เอาแบบเผ็ดๆไปเลย หาเบิ่ง
ยื้อถึงบ่ครับ
น้องวุ้นกินได้แน่
แซ่บๆจองครับตัวนี้
จองแล้วหนึ่ง
จองอยู่เรือนจ้ะ
บ่เผ็ด
หือ
เนาะพ่อดำเนาะ
แซ่บเนาะ
บ่เผ็ด
ผิดแนวเดียว บ่มีอันอิหยังเกาะเพิ่นว่าข้าวร้อน
แม่นจ้ะ
คันได้ข้าวร้อนมากินกับนี่แฮ่งแซ่บ
อืม พู้นน่ะ
บีบใส่ให้นำนะครับ หน่อยสดๆเลยบาด
อืม
นี่หยังครับ
อืม บ่เผ็ด
พู ด
หือ
มันพระมี เรียพนา
ภูผาเทิบ
หื
ภูผาเทิบ
ไม่ ปะเถ
ภูผาเทิบบ้านพ่อดำ
ตายพระรามบะ
พนาคบ่
บะ
<laughs> พนาคหรือพญานาค
ตัวเนี่ย
ที่มากินอีกมันอยู่ FC นะ
เอพีกิน
กินอีกอยู่ ครับบ่
กิน FC บ่ได้นะพ่อดำต้องกิน KFC
<laughs> อืม
เดี๋ยวพี่น้องว่า อุ๊ยร้านนี้กิน FC บ่มาเบิ่งดอก
มื้อวานนี่ กินไก่เนาะแม่นกมากินนำเมื่อวาน
หืม กินหยังนะ
กินไก่ กินตีน
หืมตีน
<laughs> กินตีนไก่เมื่อวานนี้ เพิ่นบ่ค่อยว่างครับ บางเทื่อก็เปลี่ยนกันตอบคอมเมนต์ก็ได้ช้าแหน่ก็ต้องขอโทษขออภัยนำแต่ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์คือเก่าครับ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
ปันกันเฮา
แม่นจ้ะ
คน
ขอบคุณหรอก
แม่นจ้ะ
ปีกกินปีกเพื่อบินได้
แม่นจ้ะ
กินปีกก็บินได้บ่พ่อดำ
นั่น
งง
บินไปไสล่ะ
ขอบใจ
หึ
บินไปหาพี่น้อง
บินไปหาพี่น้อง
ขี่เครื่องบินดีกว่าไป
อุ๊ยอันนี้ไผกินเนี่ย จ้ะกินรส
เข้าไปบ้าน
บ่แม่น
ลงไป
เขามาทำ
ระเบิดก็เก่งครับ เบิด เบิดเป็นหนองเลย หนองใหญ่ๆ ว่าแต่มื้ออื่นเราจะกินหยังครับแซ่บอีสานมื้ออื่น มื้ออื่นสิกินหยังครับแกงหอย
อืม
หือ
ต้มหอย
ต้มอึ่ง
โอ้
อืมแม่นจ้ะ
ฝนตกบ่แห้งบ่ได้กินดอกครับอึ่ง ตกพอดีส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ได้ พอดีซุ่มเย็นครับแม่นว่านะก็ได้
มันก็กินแล้วเด้ออึง
อืมจะกินบ่
อืมบ่
น้องกันกินอึ่งอยู่
บ่
กินกบอยู่
อืมอืมอืม
กินครับ กินเขียดวะ
กินกบขาใหญ่ๆ <laughs> เด็กน้อยเพราะนั้นเราเคยกิน
ฮะ
อยากกินแต่ลาบเทาแล้วครับเดี๋ยวยามนี้ มันหาบ่มี
อยากกิน
ลาเผา ลาเผาเด็กน้อยกินบ่ได้หรอก
ได้เนาะ
กินเลยเบิดจ้ะ
เนาะกินบ่ตายอื่นดอก
บ่เชื่อดอกเอิ่มอากแล้วมึงยาย <laughs> คือสิอิ่ม โอ้นี่หยังว่านี่ อกไก่บ่ครับ
มันกลับเบิดแล้ว
เอาฉีกกันโอ้
ลงไปเลย
คือดึกไปไกลแท้ <laughs> ลงไปเลยว่าซั่น เอาเฟรนช์ฟรายต่อครับ นี่
อู้เฟรนช์ฟรายยังละลายแฮง
ดึงเอา ปันกัน เหลือหลายบ่ไม่น้องนำเลยพุทโธ
ธัมโม
สังโฆ
นี่แหละครับคำจามเพิ่นว่าพุทโธธัมโมพอแล้วอย่าจามดูหลาย เลือกเอา
น่ะ เดี๋ยว
น้องนะครับ แซ่บๆซุ่มแซวกันครับ
แบ่งกันบ่เนี่ย
กินนำกันอันนี้
ไก่จ้า
ได้ยินไหมว่าเสียงผู้ใด
ตุยน้ำจิ้มดีๆ เอา
เสียงเหมือนคน
เอา
อืม
มาคนแฟน ตาย
กำลังอ้วนขึ้นจักหน่อยครับ
นู่นล่ะ
กำลังเพิ่ม10 โล
น้องวายล่ะ
กำลังแกมตอง <laughs> น้องกันเด้ กำลังอ้วนขึ้น
ตอง
กำลังมีเหนียงเพิ่ม
ตอง
น้องกันกำลังพุงป่อง
พุงปอง
คุ้มของ
พุงเอื้อนนั่นแหละพุงปอง
แซ่บๆบรรยากาศดีๆครับอยู่ทงไฮ่ทงนาเนี่ยนี่ บรรยากาศแบบพี่น้องอีสานเลยนะ
พี่น้องว่าส่งคือกินของแพงแท้อันนี้ก็บ่ได้แพงหรอกนะพี่น้อง
อ่ะ20 บาท
ไก่หน่องละ20 บาทหรือเปล่า
หอดอยู่ติ
จักจ้ะ ซื้อมาพลังมาจักบาท
อันใด
นี่แหละ
20 บาทบ่ น้องวุ้นครับเพิ่นไปส่งของกับแม่เพิ่น ซื้อมา พอดำอยู่เพิ่นทาพ่นจอย
กันทากระป๋อผู้
อืม
พอชิดปากก่อน
โอ้
โอ้โห
เมาผู้เดียวเลยครับ
โอ้ชิดมือนำ
อืม
หมุนหมุน
เช็ดดีๆนะทำความสะอาด ทันแล้ว
เดี๋ยวเสร็จ
รอบ่บาดนี้ เอาแม่คนจอยเอา
กันขี้ลายกันบ่รอ
เบิ่งพอดับเอาเนื้อให้ พอดำสิเล่มดูให้ <laughs> แซ่บๆมื้อนี้
มึงดูแสบได้พอดำ
อืมมันเนาะ
เอา
แม่นจ้ะ
เป็นไฟ
หมดเบิดแล้ว ของเช็ดปากแล้วเนาะ
เนาะก็ว่า เลือดปากยังกินต่อ
กินต่อได้ก็กินไป
อืม อืม อ่ะแบ่งกัน
เช็ดตับครับบาดนี้เหลือแต่อาหารว่าง ปันกันครับ ไปสิกินก็กินพอดำอิ่มอยู่พอดำก็ได้ <laughs> ผิดแต่ว่าลืมมาเอาข้าวมาสู่กินนำ กินกับข้าวเหนียวอ่อนๆก็คือสิแซ่บเนาะทอดไก่หอมๆเนี่ยนี่
ตอนเกรงใจ
บ่ต้องเกรงใจดอกครับเอาโลด
ตอน
น้องว่าอิ่มแล้ว
น้องมันก็อิ่มแล้ว
มา จัดไปอย่าให้เสีย
มุนอุยปุย
นี่
เนื้อแค่น้ำตันเลย
เลย ว้าว
ว้าวสิ
ข้อแน่เอื้อยกันจีเชปาก
ดูได้
อุ้ย
<coughs>
ยังแบ่งกันอยู่
เอา <coughs> ขอบคุณพี่น้องเฮาบาดนี้ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจเนาะบางคนเพิ่นก็ว่าบ่ได้มาเบิ่งหยังดอกเพิ่นว่ามาเบิ่งบรรยากาศดีๆครับก็ขอบคุณหลายๆบ่ว่าสิเป็นทางกรุงเทพกรุงไทยก็ดี พี่น้องเฮาทางสมุทรปราการก็หลายเพิ่นสั่งสิ่งสั่งของซอย ทางชลบุรีก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ เด้อพ่อดำก็บ่มีหยังมาแบ่งพี่แบ่งน้องดอกครับ มีแต่คำว่าสบายดีและสบายดี
สบายดีและขอบคุณ
ครับบ่ว่าผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ก็ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นำเด้อครับ เด้อที่เป็นกำลังแรงใจให้มีมื้อนี้เนาะ60,000ผู้ติดตามทางเพจทางYouTube ก็สิประมาณ 30,000นะครับ เล็กๆน้อยๆก็ขอบคุณหลายๆ เอาเป็นว่าพี่น้องก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อครับ เด้อ
แม่นจ้ะ
เป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งเนาะเอาลำลาพี่ลำลาน้องเฮาบาดนี้
จ้ะ
ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ ความเจ็บอย่าได้ความจนอย่าสู่มีสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ